สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ แล้วก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ X นะครับ กับรายการกูรูนะฮะ ครับผม และรายการเรานะครับ เป็นรายการที่เหมาะสำหรับคนอายุ 80 ลงมานะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ก็คือกลุ่ม สมาคมไทยแคลิฟอร์เนียภาคใต้นะฮะ คนที่อยู่ที่นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ใครที่อยากรู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมีคำตอบอะไรให้เราได้รู้กันนะครับ ตามไปดูเลยดีกว่า หัวหน้าทีมของทีมนี้เลยนะครับ ของสมาคม ไทยแคลิฟอร์เนียภาคใต้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยแล้วกันนะครับ
ผมชื่อนิกันนะครับ คุณกำจรเป็น ว่าที่นายกปีหน้านะครับ
โอ้โห
ผมเกิดที่เมืองไทยครับแล้วก็มาโตที่นี่ครับ
นี่ผม ครับผม ครับผม แล้วไม่ทราบว่าเรียนจบที่ไหนครับ
ผมจบปริญญาตรีที่ UC Irvine ครับ แล้วปริญญาโทต่อที่ Stanford ครับ
ครับผม แล้วก็ตอนนี้ความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่ต้องการช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ที่นี่
ผมก็อยากจะให้คนไทย มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์เหมือนกับชุมชนอื่นนะครับ ที่อย่างเวียดนามเกาหลีเห็นดูเขารุ่งเรืองกันมากนะครับ
ครับ
เพราะเขารู้จักใช้ ความได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลหรือจากกันเองได้เยอะครับ
ครับผม
ผมอยากให้คนไทยเข้ามาใช้ร่วมอย่างนี้ด้วยครับ
ครับ
ก็ผมเดิมทีทำอยู่กับ non-profit ของ คนจีนที่เขาแบบดูแลคนเอเชียอเมริกันทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วผมก็มาคิดดูว่าน่าจะมาช่วยคนไทยนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่า มีสมาคมอะไรบ้างนะครับ ที่จะมาช่วยคนไทยอย่างที่ผมช่วยเอเชียอยู่ ผมก็มาเจอคุณเบน ที่เป็นนายกตอนนี้นะครับแล้วก็
ครับผม
หลังจากได้เจอกันเราก็ทำงานร่วมกันมาตลอดนะครับ
อ๋อครับผม
ก็ผมก็คิดว่าปีนี้การเลือกตั้งเนี่ยดุเดือดมากนะครับ มีทีม 4 คนนะครับ ผมลงสมัครครั้งคนแรกก็คือเบอร์ที่ 1 นะครับ วันที่ 19 ก็ช่วยมาลงให้ด้วยนะครับ เพราะผมกับทีมผมพร้อมที่จะทำงานให้เต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อีกหนึ่งท่านที่ผมอยากจะสัมภาษณ์นะครับ ก็คือ คุณจารุทิพย์หรือว่าพี่ปุ๊กนะครับ สวัสดีครับพี่ปุ๊กคร
สวัสัดีค่ะ
บ พี่ปุ๊กแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ค่ะ ชื่อปุ๊กนะคะจารุทิพย์เปรมรัศมีค่ะ
ครับ พี่ปุ๊กเกิดที่นี่หรือเปล่าครับผม
ไม่ใช่ค่ะ พี่ปุ๊กเกิดที่เมืองไทยค่ะ ก็มาที่นี่ตอนอายุ 19 นะคะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ
นะครับ
20 ปีแล้วค่ะ
แล้วพี่ปุ๊กเรียนจบที่นี่หรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
เรียนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
นี่แหละครับ แล้วพี่ปุ๊กเข้ามา ช่วยเหลือสมาคมนี้ได้อย่างไรครับ
ก็ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ ก็อยากเห็นชุมชนของเรานะคะ มีความรักแล้วก็ความสามัคคีในกลุ่มของชุมชนไทยนะคะ ก็อยากที่จะเข้ามาช่วยถือว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ ก็อยากจะมาเป็นแรงหรือว่าใช้ความสามารถที่มีนะคะ เพื่อพัฒนาชุมชนของเราอะค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมให้ฝากอะไรนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่กำลังชมรายการอยู่สำหรับ การช่วยเหลือที่เรากำลังจะเกิดขึ้นให้พี่ปุ๊กฝากอะไรไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ
ค่ะก็อยากจะบอกว่านะคะในฐานะที่เป็นคนไทยนะคะ อยากให้ออกมาช่วยกันโหวตนะคะ รักใครชอบใครนะคะ ก็โหวตนะคะ ใช้สิทธิ์ของท่านนะคะ ในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ปุ๊กครับ ครับอีกหนึ่งท่านนะครับพี่นิกสันนะพี่นิกสันผมทราบว่าพี่นิกสันอาจจะพูดภาษาไทยอะไรไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ยังไง แนะนำตัวหน่อยแล้วกันนะครับ
Okay, my name is Nixon Wayupapanon. Thai, born in America, went to Cal Poly Pomona, graduated in economics. I've been involved with the community just recently, and I'm running for Thai AAC, one of the vice president position here. One day I wanted to find out is there a Thai organization in LA about helping the community, and I searched around on the internet, and I met with Ben Komekong, the current president, and basically informed me what was going on with the community and what kind of help they required or needed to help the community grow. And the first project was the Thai census, and that's how I got involved. I was thinking of just trying to help them get to the next level in the entertainment and marketing side, help the second generation Thais connect with the first generation Thais, build a stronger bond. As myself, as a second generation Thai, I don't have any Thai friends until just recently, like you. Even though we have a language barrier, you speak Thai, speak English back to me, we still understand each other. But I want to get this bond to make it stronger. เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
<laughs>
ครับผมแล้วตอนนี้ให้พี่นิกสันฝากอะไรถึงคนไทยที่กำลังติดตามรายการหรือว่าชมรายการนี้อยู่นะครับ
I said December 19th, come to Wat Thai North Hollywood and vote. Vote for the younger generation. Vote for our team. Let's make the community stronger and better for the future.
หนึ่งท่านนะครับคุณวอนด้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณวอนด้า
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะครับ
ชื่อวันด้าปฐมฤทธิ์แล้วก็เกิดเป็นลูกหลานของ พ่อกับแม่ที่อยู่ในลอสแอนเจลิสนะคะ แล้วก็วันด้าตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาทำงานให้ชุมชนในด้าน เขาเรียกว่าอะไรsocial work ทำกับศูนย์ส่งเสริมชาวไทย แล้วก็ทำกับศูนย์ช่วยครอบครัวที่มีรายได้ต่ำค่ะวันด้าเกิดที่นี่ค่ะ แต่ว่าตอนวันด้าอายุ4ขวบ คุณแม่กับคุณพ่อก็ส่งวันด้าไปอยู่เมืองไทย เพราะว่าเอาเงินหาไม่ได้ที่จะหา babysitter ที่มาดูแล แล้วก็คุณแม่ก็ทำงานครัว แล้วก็จะทำเรื่องใบเขียวที่จะให้ทางครอบครัวมาอยู่ที่สหรัฐค่ะ วันด้าเรียนจบที่ CSUN Cal State Northridge นะคะ เรียนในด้าน สนับสนุนในเรื่องของปัญหาของสังคมในชุมชนกลุ่มน้อย อย่างเช่นคนญี่ปุ่น คนจีน คนไทยเหล่านี้ก็เองก็เป็นชุมชนกลุ่มน้อย
ครับสวัสดีครับคุณเจนนิเฟอร์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงคุณเจนนิเฟอร์แนะนำตัวสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ หนูชื่อเจนนิเฟอร์ไกรพัฒน์พงศ์นะคะ เกิดที่ลอสแอนเจลิสแต่เป็นคนไทย 100%ค่ะ อ๋อ หนูเข้ามาสัก หลายปีแล้วค่ะ 2-3 ปีแล้วค่ะ เคยช่วยพี่เบนอยู่นะคะ เป็นเลขาให้พี่เบนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะช่วยนิกันต่ออีกเทอมหนึ่งค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วที่หนูมาร่วมเนี่ยนะคะ เพราะว่าอยากที่จะช่วยเด็กไทยที่เกิดที่นี่ หรือว่าคนไทยที่เพิ่งมาจากเมืองไทย หรือคนไทยที่อยู่ที่นี่มานานแล้ว เพราะว่า เราอยากที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะฉะนั้นหนูจะช่วยตรงนี้ค่ะ อยากให้เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะ ออกมาในวันที่ 19 ธันวานี้นะคะ เวลา 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งที่วัดไทย มาเลือกตั้งให้กับกลุ่มใหม่ๆของเรานะคะ เพราะว่าเราที่อยากที่จะช่วยคนไทยที่นี่ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมมาอยู่อีก กับอีกหนึ่งท่านแล้วนะฮะคนนี้นะครับยังไงสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอลลี่วานาทิม I am running for vice president on the Now Room, my team. A little bit about my background. I went to UC Riverside. I graduated with a degree in political science, and I currently work in public and government affairs. Okay.
แล้วไม่ทราบว่าคือเข้ามาร่วมสมาคมหรือเข้ามาร่วมในกลุ่มนี้ได้ยังไงครับ
คุณ Ben with the mixer. And so if our group gets elected, I'd like to use my time in office to better our relationships with elected officials, because I feel that that's the way things are, you know, things should be done. They're the decision makers. And I'd like to put on programs geared toward encouraging and empowering our community to become more civically engaged. It's amazing what a community can do when it comes together for a common cause, and really, I think it's the only way that we can be successful in our endeavors. So thank you, and ขอบคุณค่ะ, and I look forward to the opportunity to serve our community.
ครับและตอนนี้เราก็มาอยู่กับแพทย์หญิงรังสีมานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หรือว่าน้องหมูนะฮะแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะครับ
ค่ะก็ชื่อรังสิมาธรรมนันท์นะคะก็ เกิดที่เมืองไทยค่ะแล้วก็เรียนที่เมืองไทยจบหมอที่เมืองไทยแล้วก็ย้ายมาอยู่นี่ได้ประมาณ3 ปีแล้วค่ะ
นะครับแล้วน้องหมูนี่เข้ามา ช่วยเหลือสมาคมนี้ได้ยังไงครับผม
ก็คือก็เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วที่คุณเบนตอนคุณเบนเป็นประธานสมาคมอะนะคะก็รู้จักกันแล้วก็เริ่มเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับว่าที่คนเกี่ยวกับว่าที่นี่เนี่ยก็มีกลุ่มคนไทยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็คือเริ่มทำงานแล้วคือตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล White Memorial Hospital นะคะก็รู้สึกว่าก็อยากจะเข้ามาช่วยในเราอยู่ในวงการแพทย์ตรงนี้แล้วเราก็อยากจะเข้ามาช่วยดูแลสุขภาพของคนไทยที่นี่อะค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับก็มาถึงช่วงอีกช่วงหนึ่งนะครับก็คือช่วงที่ไร้สาระนิดหน่อยนะฮะก็ได้น้องแบงค์นะครับมาช่วยเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่มีคำถามง่ายๆมาถามน้องแบงค์ให้น้องแบงค์ตอบเดี๋ยวถ้าน้องแบงค์มีคำถามอะไรถามพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่จะตอบดูอ่ะเอาแบบง่ายๆนะอย่างแรกเลยคำถามแรกนะครับคำว่าอิ่มภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรรู้เปล่าภาษาญี่ปุ่น
จัดให้ ครับผม
รู้เปล่า
ยอมอ่ะจำไม่ได้จริงไม่ออก
ยอมเลยเหรอ อิ่มภาษาญี่ปุ่นง่ายๆให้อิ่มจัง
อะไรพี่ หมาอะไรผอมแล้วก็หิวโซ
หมา ขี้เลือน
ไม่ใช่
หมา ไม่โต
ไม่ใช่
ยอม
ยอมไหมนะหมาไม่แดก
เฮ้ย อาโกแก่ทำมาจากอะไรรู้เปล่า
ถั่วแน่นอนพี่มันถั่วอยู่แล้ว
อะไรนะ
ถั่ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โกแก่ทำมาจากอะไรอะ
อะยอมไม่รู้
โกแก่ทำมาจากมัน
เฮ้ยมันยังไงพี่
อ้าวโกแก่ทำมันทุกเม็ด
เอ้ยโห งั้นของผมสุดท้ายเลยดีกว่า รู้ไหมพี่ทำไมสโนไวท์ถึงไม่มีขี้หูอ่ะ
เพราะว่าสโนไวท์อยู่ในป่าล้างเช็ดทุกวัน
ไม่ใช่
เพราะว่าสโนไวท์ทำอะไรอ่ะทำความสะอาดทุกครั้งที่อาบน้ำ
คิด ไม่ใช่
ไม่ยอมเว้ยยอมก็ได้อ่ะยอม
พอมานะเพราะว่ามีคนแคะทั้งเจ็ดไง
ว่า นั่นไงกูว่าแล้ว นี่ไง ช่วงไร้สาระมากๆขอบคุณน้องแม็กมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมก็พร้อมแล้วนะครับเพราะผมเป็นคนไทยแล้วผมก็อยากจะช่วยคนไทยให้ได้รับสิทธิ์อย่างที่ชุมชนอื่นเขาได้รับนะครับผมก็อยากจะ
ครับผม
เดินทางไปด้วยกันก็ขอโอกาสผม
ครับ
นะครับ
เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะที่อยากเห็นคนไทยรักกันมีความสามัคคีต่อกันเพื่อชุมชนไทยของเราค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะคะ คนที่อยู่อย่างผิดกฎหมาย วันด้าพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือทุกคนค่ะ
I'm here to give back. I've been involved in other communities my whole life. So my mom said, you help other communities, what about your own? So she said, it's about time to go help the Thai Association. So here I am.
ค่ะหนูก็อยากที่จะช่วยคนไทยที่มาอยู่ที่อเมริกาเพราะว่าอาจจะเหงาไม่รู้ภาษาก็เลยอยากที่จะช่วยคนไทยทุกท่านที่มาค่ะ
ก็ในฐานะที่ทำงานอยู่ในวงการแพทย์นะคะก็เลยอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพคนไทยให้มากขึ้นนะคะ
ขอบคุณ
ผมพร้อมจะช่วยคนไทยนะครับ
วัฒนธรรมไทยสำคัญพอสมควรแม้ว่าอยู่ที่นี่เราก็รู้สึกว่าเป็นคนไทยเพราะเราจริงๆแล้วมาอยู่ที่นี่เรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นฝรั่งจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนไทยอาจจะ100%เพราะว่าเราอาจจะพูดภาษาไทยไม่เป็นแต่คือมันไม่สำคัญหรอกคือถ้าจิตใจของเราเป็นคนไทย
ใช่ ใช่ครับผม อ่า